ท่วมเยอะไหมข้างใน นอนได้ไหมคืนนี้ นอนได้ไหม ต้องนอนอันนี้น้ำท่วมโอ้ท่วมเยอะ
เนี่ยค่ะรอยเมื่อเช้าจะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าในบ้านจะท่วมประมาณหน้าขาแต่ตอนนี้ลดลงไปเยอะแล้วเพราะว่าน้ำด้านหน้าเขาก็ช่วยสูบไปด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็ของตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็เปียกหมดเลยค่ะอันนี้แม่ตัดไปเยอะละเนี่ยลามไปเยอะเลย
อ๋อ ปีหนึ่งล้างกี่รอบอะครับ
แล้วแต่ค่ะพี่บางทีถ้าตกเยอะๆติดต่อกันอย่างเงี้ยก็ตก3 ครั้งได้เลยค่ะถ้าอย่างนี้ในห้องนี่คือเปียกไปหมดแล้วค่ะตู้ไอ้
อันนี้ห้องนอน นี่เก็บไม่ทันเลย
มันยกไปไหนไม่ได้แล้วอะค่ะพี่มัน
นี่ท่วมตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เตียงนอนก็โดนน้ำตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็จะมีด้านหลัง มันจะมี2 ปีที่แล้วค่ะอันนี้นี่คือรอยของ2 ปีที่แล้ว
ที่หนักๆกันนะ
ใช่ค่ะที่วายุมูล
อยู่กันกี่คนนะครับ
5 คนค่ะมีแม่มีหนูมีแฟนแล้วก็ลูกอีก2ค่ะ
อ๋อ
ตู้นี้ก็เปียกอันนี้พังไว้แล้วค่ะพังแต่ปีที่แล้วละด้านล่างนี่คือไม่เหลือละ พังแต่ 2 ปีที่แล้วอู้
อืม
ตรงนี้ก็คือเป็นแค่กล่องกระดาษวางไว้ตรงนี้มันพังหมดละ
โอ้ใช้ชีวิตลำบากมากตู้เย็นยกทันไหม
ตู้เย็น ใช่ ตู้เย็นยกทันค่ะแต่ก็เกือบจะไม่พ้นเมื่อเช้าก็ขอพี่หน่วยงานที่เขามาช่วยขนกระสอบทรายยกมาตรงนี้แล้วค่ะ
พอ อันนี้ก็
ย้ายมาตรงนี้ละ
ห้องครัวท่วมหมดเลย
ใช่ค่ะอันนี้ก็ลงไปเยอะแล้วค่ะเมื่อเช้าคือตรงนี้ท่วมหมดในห้องน้ำก็คือเข้าไปหมดเลยค่ะ
อืมนี่เข้าไป อืม
โซฟาก็พังแล้วค่ะลากออกไปข้างนอกแล้วลากไปข้างนอกแล้ว
คืนนี้นอนไหนนอน
ห้องชั้น2ค่ะ
ชั้นสองอยู่กันห้าคน
ใช่ค่ะ
ก็เดือดร้อนมาก
จะร้อนค่ะถ้าน้ำมาทีอย่างเงี้ยค่ะบางทีถ้าเป็นแค่น้ำฝนมันก็จะไม่เข้าเยอะขนาดนี้ค่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบน้ำสายน้ำอะไรอย่างเงี้ยทะลักเข้ามาด้วยเพราะถ้าด้านหลังก็ท่วมหมดเลยค่ะ
อืมท่วมอย่างนี้ตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ